สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมีเมาส์จากค่าย มังกรแดงหรือว่า TT Esport มาให้ชมกันนะครับผมนั่นก็คือ นี่อาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้างครับผมเป็นLevel 10M นะครับผม นี่ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วทีเดียว3สีก็คือสีขาวสีดำแล้วก็ สีเขียวลายทหารสีเขียวทหารฮะไม่มีลายนะ แต่ตอนนี้ มาเพิ่มเติมอีกหนึ่งสีนั่นก็คือสี Blazer Red นะครับผมโอ้โหแดงแบบ แดงอะไรไม่รู้จะบอกว่ามันแดงยังไงนะสเปคก็เหมือนตัวเดิมเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนสีคลิปนี้พี่แว่นขออนุญาตไม่ test นะเดี๋ยวจะอ้างอิงคลิปเดิมแล้วก็รีวิวเดิมของเจ้าตัว Level 10M นะฮะอันนี้เรามาให้ชมสัดส่วนสรีระนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกฮะ packaging ของ TT Esport นั้นน่ะดีวันดีคืนนะครับผมนี่ฮะเปิดมาป้า ก็จะพบปรับมา เฮ้ยเมาส์หาย เอาออกมาแล้ว <laughs> นี่ฮะ packaging ของเขาเปิดดูข้างในก็จะเป็นพวก มีน็อตเอาไว้ขันนะฮะ ขันในตัว Level 10M นะฮะในการบิดองศาอะไรพวกนี้ โอเค โลกเลยโลกเลย ในแพ็กเกจนะฮะก็เหมือนเดิมอีกแล้วขออนุญาตวางเนาะเดี๋ยวค่อยเก็บในแพ็กเกจก็จะมี ถุงใส่เมาส์นะครับผมนี่ ข้างในก็จะมี2ช่องช่องใหญ่กับช่องเล็ก นะฮะแล้วก็ มี คู่มือ มีอะไรเนี่ยคู่มือ แผ่น CD installer นะครับผม อันนี้อะไรอันนี้ได้เป็นคู่มือ อันนี้ โอ้โหครบทุกสี นี่ฮะ ครบทุกสีแล้วผมสีแดงนะครับ Blazer Red สีเขียวทหารสีดำแล้วก็สีขาวนะครับผมโอเค ขออนุญาตเก็บนะ โอเค เรามาดูตัวเมาส์กันนะฮะ ขออนุญาตเดี๋ยว ปิดก่อนนะครับผม ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นสีนะครับผมนี่ มันแดงแบบไม่รู้จะแดงยังไงเลยเนาะสวยงามมาก วัสดุที่ทำก็เหมือนเดิมนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นอลูมิเนียม คอนเซ็ปต์ในการออกแบบนี่เขาเน้นเรื่อง Air Flow มากครับผมในการที่แบบ มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะผมถือว่าเป็นเมาส์คอนเซ็ปต์ที่โคตรสวยนะครับผม วางไว้บนโต๊ะใครนี่ถือว่าคนนั้นนี่ เป็นคนที่ใส่ใจในเทคโนโลยีมากนะครับผม นี่นะฮะนี่คือสรีระของเขา ถือว่า เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทาง BMW ร่วมมือกับทาง TT Esport ร่วมมือกับ Thermaltake เลยครับผมทำตั้งแต่เคสนะครับผมเคสก็ Level 10 GT นะฮะแล้วมาเป็น Level 10M นะฮะ Level 10 Mouse นะครับผมนี่ด้านหลังของเมาส์ นี่ถือว่าให้ดูสัดส่วนกัน ทุกจุดเลยนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นเมาส์ที่อย่างที่พี่แว่นบอกครับผมล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีและการดีไซน์ในการออกแบบนะครับผมใครที่สนใจเมาส์ที่มีสรีระที่แบบค่อนข้างจะทันสมัยนะผมวางบนโต๊ะนี่มีคนชี้ถามว่านั่นคืออะไรนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับผมร้านใหญ่ของทาง TT Esport ก็คงเป็น TK Com กับ IT Work นะครับผมโอเควันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
กันยกมือขึ้นมา จะไม่มีอะไรที่ทำให้ใจ ไหว ยกมือขึ้นมา ไม่ต้องกลัวอะไร